ตกลงซื้อขายไปที่ห้าหน่อใช่
เออ
ห้าใบ
ห้าใบนะ
ใช่
ราคา
ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หมื่นเก้าพันชำระเงินไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ชำระเงินไปสองรอบ
สองรอบ
รอบแรกมัดจำรอบสองพอได้รับสินค้าโอนให้ครบ
อ๋อก็ครบ
จบใช่ค่ะ
ก็คือหมื่นเก้า
ใช่
อ่าเฉพาะของส่วนตัวของคุณนะ
ใช่ค่ะเฉพาะส่วนตัวของหนูมีการส่งจริงๆค่ะส่งจริงอันนี้คือส่งจริงแต่สินค้าไม่ใช่ที่เราตามตามที่เราตกลงกันไว้
เออ แล้ว สุด พอพอพอเราได้ได้ไข่มาแล้วเราก็เอามาเอา
มาเพาะ
เอามาเพาะ
ใช่ค่ะ
ลงดิน
ลงดินใช่
ใช้เวลานานเท่าไหร่
ลงดินแบบนี้ใช้เวลานานประมาณเดือนค่ะ
เดือนหนึ่งก็ขึ้นออกมาเป็นต้นอ่อน
เดือนหนึ่ง ใช่ค่ะออกมาเป็นต้นอ่อน
อ่า พอเป็นต้นอ่อนปุ๊บมันก็มีใบให้เห็นละ
ใช่ค่ะเริ่มจะมีใบให้เห็น
เออ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเอามาเพาะ
อ่าฮะ จน
จะให้ดู
จนช่วงเวลาผ่านมา
ใช่
กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาใช่ไหมที่ได้เห็น
ตุลาใช่ค่ะ
เดือนเก้าอ่า
เดือนเก้าเก้าแล้วเดือนสิบตุลา
ตุลาอ่า
ไปปลายเดือนเห็นใบแล้ว
เห็นใบ
ใช่เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย
พอพอ อ่าพอพอโผล่มาใบอ่อนใบแรกใบเลี้ยงใบแรกออกมาแล้วโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ ดูออกเลยค่ะ
ดูออกเลยเพราะว่ามันออกมาแล้วมัน
ใช่ มีการเคลมให้ด้วยนะคะอันนี้คือแม่ค้าเคลมให้
เขาอ้าง
บอกว่าไม่ใช่ไข่ช้าง
อืม
แม่ค้าเคลมมาให้เคลมมาให้ใหม่
อืม
อ่าเคลมมาให้สี่ใบไม่ใช่ห้าใบนะคะเพราะสั่งไปห้าใบเคลมมาสี่ใบ
อืม อืม สั่งมาห้าใบ อ๋อ
ใช่ค่ะขาดไปใบหนึ่งพอมาเพาะใหม่อีกรอบนึง ก็ไม่ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็น
เป็นบอลเหมือนเดิม
เป็นบอลกระดาษเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเป็นบอลกระดาษเหมือนเดิม
อ่า เคมอุตส่าห์เปลี่ยนมาให้แล้วก็ยัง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 ผิด
อืม ใช่แม่ค้ามีการเคลมให้นะคะเหมือนขายเป๊ะทุกอย่างเลย
ครับ เคยซื้อขายกับเขามาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะนี่ครั้งแรก
มีครั้งแรก
ใช่
แล้วปกติแล้วในเพจเนี่ยเราเคยซื้อขายติดต่อกับคนอื่น
ซื้อขายติดต่อคนอื่นค่ะเป็นลูกใช่ค่ะเป็นสิบคนเลยนะได้ของจริง
ได้ของ เออ
ใช่ค่ะแต่กับคนเนี้ย คนแรกเลย
ที่เจอ
ที่เจอเคสแบบนี้
ที่เจอเล็กที่ที่มีการขายมาแล้วสินค้าไม่ตรง
ใช่ค่ะขายมาแล้วสินค้าไม่ตรงปก
อ่า ไม่ตรงปก
ใช่
อ่า
แล้วก็โดนกันหลายคน
เสร็จแล้วเรามีพอเคลมมาแล้วครั้งหลังครั้งสุดท้ายก็ยังเป็น
ก็เป็นเหมือนเดิม
บอกระดาษแล้วเราทำยังไง
ก็
สอบถามเขา
คือคุยกันเขาก็บอกยินดีคืนเงินให้ให้หมดเลยนะคะแล้วก็ให้หักไข่
เออ เออ
ราคาไข่ไปก็ตกลงตามนั้นว่าหักราคาไข่ไปแล้วก็ที่เหลือคือคืนจำนวนเงินคือจำนวนหมื่นห้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คืนมาให้เราผลสุดท้ายก็ไม่คืน
ไม่คืน
ค่ะ ไม่คืนเลย
เราก็เลยไปแจ้งความ
ไปแจ้งความใช่ไปแจ้งความท้องที่ไว้แล้วก็ไปอายัดบัญชีของของแม่เขาไว้
ท้องที่ สอนอหรือส เออ สอนอหรือสภที่ไปที่ไปแจ้งความ
ค่ะ
สอนออะไร
สอนอสุทธิสาร
สุทธิสาร
ค่ะ
ทางสุทธิสารดำเนินการยังไงบ้าง
สุทธิสารเขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ยังไม่คืบหน้าอะไรนะคะ
อ่า
ก็เลยมีพี่ทนายเข้ามาช่วย
อ่า
อ่า ก็เลยบอกอุ้ยมีคนเข้ามาช่วย คือไม่อยากปล่อยโอกาสตรงนี้ให้เสียไปอะค่ะ
อ่า ครับ
ก็เลย เนี่ยมาเนี่ย
เพจ
คือ
เออ
ฝั่งนู้นคือเงียบค่ะ ยังไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลย
ไม่ยอมคืนไม่ยอมคืนเงินตามที่ที่ตกลงไว้ว่าจะคืน
ใช่ตามที่ตกลงใช่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พยายามติดต่อคือคุยนะคะ คุยตลอดคุยทุกวันติดต่อได้นะ
อ่า อ่า
แต่ก็เงียบแล้วทุกวันนี้คือติดต่อได้แต่ว่าไม่ตอบไม่อะไรเลยคือหายไปเลย
เออ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยรวมตัวกันติดต่อหาผู้เสียหายคนอื่น
ใช่ค่ะ
พูดคุยกันซึ่งซึ่งก็จะเป็นเป็นคนอยู่ในเพจนี้
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหม พอคุยกันแล้วปรากฏว่ามีผู้เสียหายรายอื่นๆที่ที่โดนเหมือนกับเรา
เยอะ ใช่
ก็ตอนนี้ก็เราก็เลยตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาจับกลุ่มกันได้ประมาณสามสิบกว่าคน
ใช่ค่ะ สามสิบกว่าคนใช่
สามสิบแปดคนใช่ไหมสามสิบแปดสิบเก้าคนละอ่าซึ่งทุกคนเจอลักษณะเดียวกับเรา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
รวมมูลค่าทั้งหมดสามสิบแปดคนนะในกลุ่มเนี่ย
รวมมูลค่าตอนนี้แค่คร่าวๆแค่ยี่สิบสองคนนะคะก็ตกไปที่สามแสนเก้าหมื่นกว่าบาท
เออ อืม
ค่ะ
กับคนขายรายเดียวกันหมดเลยนะ
คนขายรายเดียวกันใช่ค่ะแม่ค้าคนเดียวกัน
ครับ ครับ
ใช่
เฉพาะของคุณนี่โดนไป
เฉพาะของหนูหมื่นเก้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ค่ะหมื่นเก้าพัน
หมื่น หมื่นหมื่นเก้า หมื่นห้าหมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันบาทถ้วน
อืมซึ่งหักหักไอ้ค่าไข่ไปแล้วค่าไข่ของเขา
ใช่ค่ะ อันนี้คือค่าไข่ถ้าหักค่าไข่นะคะหักค่าไข่เหลือประมาณหมื่นห้ากับสี่ร้อย
หมื่นเก้า หมื่นห้าสี่ร้อย
ใช่ค่ะ
อ่า
ถ้าหักค่าไข่ไปแล้ว
แล้ววันนี้มาบกบชสอท
อืม
กับคุณทนายเพื่อที่จะ
ค่ะ เพื่อที่จะ แจ้งความดำเนินคดีกับแม่ค้าคนนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าคือมันนานแล้วอ่ะ แล้วก็คือแจ้งความไปแล้ว
อืม
เรื่องก็ไม่เดิน
อืม
อ่า พอดีเขาบอกว่ามีนักคงนักข่าวมาทำข่าวให้เงี้ย ก็เลยเออเผื่อแบบเรื่องจะคืบหน้าหน่อยอะค่ะ
โอ โอเคได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ